แล้วมีรถมาอีกคันครับคาวาลีเดสเห็นก่อนครับ โอ้ไม่พูดเยอะครับลุมยิงกันขนาดนี้ เอาไปไหนอะไปไหนอะ จะไปไหนไหวอ้าวบิ๊กแบนดาวลงมาเลยครับโอ้ข้างในโดนไฟลุกแล้วเรียบร้อยครับโอ้ระเบิดครับ ไม่ได้สวนครับนั่นรถดำเมี่ยงเลยครับ ดูฮะข้างบนทาสีอะไรครับแหม่สีทองนี่ซื้อที่ไหนครับ นี่มันทองแท้หรือเปล่าครับทองคำไม่ไหม้ครับไม่ดำ <laughs> แต่ก็ไม่เหลือเหมือนกันครับ เราไปดูเมโลดี้เชงครับตอนนี้ขับรถมากับคุณเลซี่ครับ ตัวยิงเคาะมาแล้วครับลอจีครับเป็นรถคันสำคัญซะด้วยที่ทุกคนทีมจอห์นสันซัดมาแล้วยิง เอนโทนีเล่ครับโดนยิงครับล่วงลงไปสองนายครับตอนนี้เลซี่ครับโอ้พลขับไม่มีครับเปลี่ยนเป็นพลขับก่อน เอ็น ที สี่สองครับรีบไปครับ ไปก่อนไม่รอแล้วนะเฮ้ย รอดดิรอดดิรอด รอด รอด รอดรอดไหม รอดไหมเจ้านายโรอีส เฮ้ยเฮ้ยแล้วขับรถชนก่อนครับค่อยว่ากันชนแม่งเลยหนึ่งนายครับ อ่าอ่ามันมันมันสู้มันสู้ โอ้ โอ้รอดไปครับตอนนี้ตกใจครับต้องชนก่อนครับทุกคน ยิงกดรัวๆเหมือนกันครับตอนนี้ โอ้แล้วข้างหน้าครับไฟลุกอย่างนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครจุดประทัดวะเฮ้ยไฟมันพุ่งเรื่อยๆทุกคนไม่ไหวปะน่ะ เฮ้ยยังจะขับต่อนะ สละเรือครับบูสกินเอาเลิกกูบอกกูไม่อยู่แล้วโอ้กูไม่ชุบแล้วกูไป <laughs> ไอ้ซีดหนีด่วนเพื่อน เพื่อนอยู่ไม่ได้ อืม เอาอยู่ก็อยู่อะป้อมป้อมยังไม่อยู่เลย โอ้ระเบิดครับ โอ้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 กระสุนมันยังระเบิดต่อเนื่อง เอาเฮ้ยมาวิลเลสครับมานี้มากับนำรัสปูตินครับขับโฉบมา แล้วมาเจอรถของอาเพียวหรือเปล่าครับ นำรัสปูตินแล้วหมุนเข้ามาอย่างนี้ครับ แหมผมรอดูอยู่แล้วยิงมาแล้วครับตอนนี้มาวิลเลสเซตสโมกไปก่อนครับนำรัสปูติน โดนอาเพียวครับโอ้อาเพียวก็โดนเอทียิงหนักอยู่ครับ ขับรถเข้ามาครับมาวิลเลสไม่ได้จะหนีครับ ขับเข้าใส่ฟาน โอ้เอโทนิเล่ดาวลงไปครับตอนนี้ มาวิลเลสยิงกดยับยับ รถอาเพียวก็ยิงไม่อยู่ อาเพียวนี่มันต้องโดนครับมันโดนอีกแล้วครับ แตกตรงแตกแตกก็ยังเอามันไม่ลงฮะตอนนี้ โอ้ยมากันรัวๆวิทูเคฟูซีซัดต่อครับ ดูดิทนพิษบาดแผลไหวเปล่าครับ โอ้ผมว่าอาการนี้ไฟลุกอย่างนี้ อาการใกล้เคียงเหมือนเดิมเลมอนรูว่ายังไงซัดหรือเปล่าครับเลมอนรู มาเตอร์กับคิปปี้เพิร์ดวิ่งมาครับเต็มเลย โอ้ไม่ต้องยิงต่อครับ ไฟลุกอย่างนี้ระเบิดได้ครับ ตุยด้วยตัวมันเองอ้าวบุกมาเตอร์ โอ้เจอคุณกอฟฟี่ครับเนี่ย วิ่งมาชิดรถปุ๊บโดนเลยครับไหนก็นอนอยู่ที่สะพานเอ้ยนอนอยู่ที่ถนนครับ เนี่ยกอฟสลันครับยิงมุมนี้เลยครับมาเตอร์ดาวลงไปครับ เอาโอ้โหเอาอะไรวะโอ้ยิงรถครับ พยายามยิงรถทิ้งครับแล้วดี จี แอล ก็สแปมกันรัวๆเลยฮะ มาครับมวยโค้กจาก เค โอ ซี ครับ ยังไงครับตอนนี้สีแดงจะเข้าประชิด โอ้แล้วมีรถขับออกมาอย่างนี้กัน บี เค เค กับก้าววิลเลียมมันจะยิงพลรถแน่นอนครับ แล้วขึ้นรถมาอย่างนี้ครับเคซีดัก โคตะแล้วยิงใส่ล้อครับ จริงๆรถรถประเภทนี้ยิงรถได้เลยยิงคนขับได้เลยครับยิงโดนนะ เดี๋ยวเขาพยายามยิงล้อกันครับ น่าจะเข้าใจผิดครับนี่เจ้านายมิสเตอร์โฟนทราบครับตอนนี้เขายิงใส่คนครับเลือดออกมาเมื่อกี้ครับ โอ้แต่บางคนเขายิงล้อครับจริงๆยิงยิงคนขับล่วงได้เลยนะครับรถคันนี้ถ้าเป็นรถคันอื่นไม่ได้ครับเอาแล้ววิ่งมาอย่างนี้การ บี เค เค ครับคุณบายแกรออยู่แล้วครับ มวยโคกกับก้าววิลเลียมล่วงลงไปแล้วครับเจอเดนเจอร์ยิงไป คุณบายแกกลางขาซ้ายครับป้อมปืน เอ็ม จี เนี่ย โอเคเห็นแล้วครับเจ้านายมิสเตอร์โฟนดาวลงไปครับเนบูล่า เนบูล่าอีกหนึ่งเอาแล้วโดนระเบิดน้อยหนาครับแหมตุย คนคิดว่าไงฮะล้อมหรือไม่ล้อม โอ้แล้วรถมาอย่างนี้ครับยิงก่อนครับสารส้มกันดีว่า แค่โฉบก็ซัดมาก่อนครับ อ้าวยิงกดกันรัวๆครับตอนนี้ โอ้แล้วโดนครับเอนโทนิเล่ดาวลงไปหนึ่งนายครับตอนนี้ โอ้ยิงใส่ใหญ่เลยครับโอ้ยซิตี้ฮันเตอร์ครับแกไม่ยอมให้ยิงฝ่ายเดียวเราเอาดาวลงไปเหมือนกันครับ แต่ยิงโดนครับได้มาหนึ่งนัด แล้วเบนจามินครับเบนจามินว่ายังไง โอ้โดนไปหนึ่งนัดนะครับเบนจามินซ้ำลงไปครับตอนนี้ สารส้มครับโดนไปสองนัดแล้วครับรถไหวหรือเปล่า โอ้แล้วอย่างนี้ครับมาครับหูหมูเอารถมาปล่อยอินฟานครับตอนนี้อินฟานลงมาครับมาครับ โอ้ยคุณโอ๊ตครับเมสซิอุสครับออกมายิงก่อนครับตอนนี้คุณชิวดาวลงไปแล้วมีวิ่งใส่บันไซครับอารมณ์ทีมหลบย่องเรื่อยๆครับเรียบร้อยครับหมุนตัวดาวลงไปคุณโอ๊ตมาซิอุสครับยังไม่จบครับเลมันลูยังมาต่อครับยังขัง มาครับตอนนี้เราดูว่าฝั่งสีแดงจะบุกตียังไงครับ แต่เอารถแทงเข้ามาแล้วครับเลมันลู มาครับคุณหำดำหำดำ โอ้ดาวกันไปเยอะเหมือนกันครับ มาครับตอนนี้ครับมีเจ้านายนาเชเคปาครับเข้ามาจากอีกนายหนึ่งมี เอ็น พี อาร์ รออยู่ครับ โอ้ซัดไปครับ นาเชเคปาดาวลงไปครับ มาครับซูลู โอ้เหลือมันลูดาวแล้วครับหรือมีซูลูแทนนะ เดี๋ยวซูลูมายืนตรงกระจกอย่างนี้จะโดนยิงขาหรือเปล่า แล้วข้างในครับทีมจอห์นสันก็จะเข้าไปชาร์จเหมือนได้ยินเสียงเรดิโอครับ โอ้แล้วนี่อยู่บนหลังคงหลังคาครับ ข้างในมีสองคนครับกันเรดิโออยู่ อะไรวะน่ะ ใครมันยิงแผ่นไม้ตกใจหมด โอ้ ไอ ซี ยู แอล พี ดี ครับบินโดรนดูครับ โอ้แล้วซูลูขึ้นมายิงครับอย่างนี้ มาครับคุณหามดำ เดี๋ยวปัดไซครับทำเนียนครับขุดออก ขุดออกต่อหน้าศัตรู แล้วขุดออกแต่ไม่ใช่พวกเรานะขุดออก โอ้เนียนเลยครับ เคโฟทีพี่คุงว่ายังไง รู้ตัวหรือเปล่าครับบางทีเราไม่เข้าใจอาจจะเข้าใจผิดได้ครับ เอาแล้วยิงใส่ขาครับขาโผล่ โอ้แล้วยิงใส่อย่างนี้ครับ เอาแล้วดาวลงไปครับ โอ้เคโฟซีวิคุงครับ โอ้แกได้ยินเสียงพูดครับแล้วเหมือนเข้าไม่ได้ก็เลยยิงใส่ไปครับ ไม่ชัวร์ครับอัดใหญ่เลยครับตอนนี้ครับ โอ้โหอย่างโหดเลยทุกคน ก็คือเข้าไม่ได้ครับ อ่าแล้วตอนดูครับเคเวอรี่เดสกับเคเวอรี่เอ็กแท็กโฮเดอร์ครับตอนนี้มายิงใส่อินฟานครับ แต่แล้วสีแดงครับเข้ามาชาร์จธงนี้ได้อย่างรวดเร็วครับ มากันเป็นล้านเลยครับ ตอนแรกมันเริ่มจากการเอารถครับพุ่งชนเข้าไปแล้วปล่อยอินฟานเข้าไปครับแล้วตอนนี้ครับอย่างที่เห็นครับสีแดง ลุกคืบเข้าไปทุกด้านครับเหลือรถหนึ่งคันครับที่พยายามยิงกดอยู่ครับ อ่าแล้วคาร์บอรี่เดสครับพยายามยิงใส่นำดัสปูตินครับซึ่งเป็นรถเหมือนกัน เซต smoke ถอยก่อนนะ นำรัสปูตินเหมือนจะรถตะแคงครับ หยอกๆครับอันนี้แล้วแต่เขากันเขา น่าจะ save กระสุนนะครับ เอ็น ที สี่สิบสองครับธนพลเนี่ยวิ่งมาครับฝั่งสีฟ้าจะมาทวงคืนครับตอนนี้เป็นเขตธงครับ ธงนี้โอ้สีแดงยึดไปแล้วหรือเปล่าครับ มาครับคุณแท็กแท็กเก้าแปด แล้วตอนนี้ทำเสาอะไรกันนะเนี่ย ผมมีคนวางนงวางหนามครับเอาจริงจังเลยตอนนี้ โอ้มาครับอูเล็กเคนชิวครับเฮ้ยวิ่งมานอนครับ อาเอยังไง เอ้ยกัดเลยนี่ครับบิ๊กดิก ดาวไปก่อนครับนายแรก มาครับสายโจซานจนระเบิดไปครับนะเชเคป่าโดนระเบิดเรียบร้อยไปครับเมทาฟ้าแวบโดนยิงด้านหลังครับสายโจซานซัดไปครับตอนนี้ มาสองก็เสียวได้ครับตอนนี้ โอ้เจ็บครับคุณฟิวโอ้เรียบร้อยครับเต็มเต็มเออน้อยหนาคืนมาเหมือนกันครับ มีคนพยายามหาทางเข้าครับตอนนี้ทางนั้นเริ่มไม่ปลอดภัยครับมีคนเริ่มมาทางนี้แต่ว่า โอ้โดนขุดปิดไปครับ เอ็น ที สี่สิบสองยังปีนได้ครับเอามา ปีนเข้าไป ประชิดบ้านมาหนึ่งนายครับตอนนี้เข้ามาในเขตแล้วแล้วเอาลูกซองมาครับ โอ้แล้วมืดเหลือเกิน มืดมืดมืดอ้าวดูข้างนอกแล้วกันนะเดี๋ยวเข้าใจข้างในแล้วซัดไปก่อนครับชูดามอนดาวลงไปจากลูกซองครับ ขึ้นมาในชั้นสองตอนนี้โอ้เรียบร้อยซัดหลังมาอีกหนึ่งนัดครับโอ้สามครับเดี๋ยวยังไงเลือดพุ่งเลยตอนนี้ได้ยินเสียงเลือดกระฉูดครับ เอ็น ที สี่สิบสองครับยังมีคนครับหูหมู โอ้เรียบร้อยครับ เอ็น ที สี่สิบสองเก็บหูหมูมาครับในบ้านนี้แกพี่แกชาร์จหมดครับกับลูกซอง
อย่าขึ้นมานะอย่าขึ้นมานะผมยิงนะ
ก็ขึ้นมายิงนะครับ เอ็น ที สี่สิบสองบอกครับเขาไม่ชัวร์ครับ นะเชเคป่าครับจอจะลองของหน่อยครับ เอาเรื่องครับเอาเรื่องครับนะ เอ็น ที สี่สิบสองครับ เฮ้ย skill ลูกซองครับโอ้แล้วอิฟานไหลมาครับคณะขวัญใจ มาครับ คณะขวัญใจครับมีคนล็อกอยู่ครับน้องจะโผล่ไปโดนหรือเปล่า โอ้ครับ โอ้โหโอ้โหซัดไปอีก เอ็น ที สี่สิบสองครับใช้ลูกซองยิงอยู่ครับโอซี มาครับโอ๊ตเมสซี่อูดครับขึ้นบันไดมาครับ เอ็น ที สี่สิบสองทราบหรือเปล่าเจ้านายวิสเปอร์จะโดนครับโดนมิดแทงหรือว่าอะไรครับตอนนี้ เอา บันไซ บันแต่เฮลบันไซทำอะไรครับดาวไปหมดเลย ไม่นะไอ้บันไซ
Commander on deck, all systems online.
โอ้คน ช็อตเปลี่ยนเกมครับกำลังจะ ดูลูกซองกับมีดใครจะโดนก่อนกันครับ เอ็น ที สี่สิบสอง โอ้โห งงเลยฮะนักพากย์ กำลังได้เปรียบสีฟ้าองศาประชิดธงได้ครับ โดนอะไรไปครับเมื่อกี้ โอ้มาครับนอตตี้หวานเย็นครับกับจากแกมครับ เอ้ยโดนหยุดอยู่แค่นั้นก่อนเธอ เธอจะไปตามล่าใคร โอ้นำรัสปูตินครับดาวลงไปครับตอนนี้ โดนยิงมาแท็กแตกครับตอนนี้สำหรับแท้ง ตอนนี้เป็นแท้งของฝั่งสีฟ้าครับ ไอ ซี ยู ฮอปว่ายังไง ไอ ซี ยู เอฟ ดี ครับแหมเคบิโดนมาเหมือนกันครับ และบุ๊กมาสเตอร์ครับโอ้แล้วเปิดไปก่อนครับหนึ่งนัดเอารถตะแคงมาครับอย่างนี้ มามอบหรือเปล่า มอบหรือเปล่าไอ้น้องเรียบร้อยไปครับขับเข้าหาแทงครับเต็มเต็ม บุ๊กมาสเตอร์ครับแต่ยังอยู่ครับแขวนพระอะไรครับ
Strategic command online.
แล้ววิ่งมาอย่างนี้ประชิด เอาเอารถทับหรือเปล่า เอาแล้วนายช่างขึ้นรถไปแล้วครับแหม ทำอะไรไม่ได้ตอนนี้ อุ้ยจะโดนแบ็กบาร์หรือเปล่าครับตอนนี้ บุ๊กมาสเตอร์ครับจะโดนรถทับหรือยังไงโอ้แล้วแทงพยายามหมุนตัวครับ เล่นระบำอินฟานครับตอนนี้ เล่นระบำอินฟาน ตาเอ๋เองหมุนซ้ายฉันไปขวาเองหมุนขวาฉันไปซ้ายแล้ววางอะไรครับบุ๊กมาสเตอร์ อุ้ยมีของนะไอ้เพชรโอ้ปิวไปครับแต่เหมือนวางได้ลูกหนึ่งครับ เออถ่วงเวลาไว้ก่อนครับ มาวิเลียนครับจากแคนเอชเคครับซัดไปก่อนหนึ่งเม็ด โอ้มาวิเลียนดาวลงไปแล้วแหมมาครับ ระเบิดทำงานนะทุกคนลูกเมื่อกี้ครับแหมไม่เสีย ไม่เสียแรงครับบุ๊กมาสเตอร์เพชรครับ
เจอกันอีกแล้วนะไอ้หนุ่มแหงเจอกันอีกแล้วนะเจอกันอีกแล้วนะ
สนจริงๆครับคนนี้ครับบุ๊กมาสเตอร์ฮะ มาแล้วเขาทำได้ครับตอนนี้ มาครับตอนนี้ โอ้แล้วยิงคุณฟิวครับสามส้ม โอ้เรียบร้อยครับโดนลูดครับคอมมานลูดมาอย่างนี้ฮะ นู่นฮะเครื่องบิน มา คอมมานครับสั่งลูดครับแทงในเมื่อแท็กแตกไปไหนไม่ได้ก็นี่เลยฮะ เอส สิบหก ยิงจรวดใส่เลยครับ มาแตกลงไปครับตอนนี้นี่สภาพครับ โอ้ไม่เหลือใครเลยฮะต้องแต่งอยู่ข้างในครับ ไปโอ้แล้วตอนนี้ครับใครมาลื้อแหบ เราอยู่ตั้งแต่ครับสีฟ้าเต็มไปหมดและสีแดงมายึดและตอนนี้สีฟ้ากลับมายึดอีกครั้งหนึ่งครับ โอ้และแหบอลังการครับ โอ้ยตัวใหญ่ล้มดังครับ เดี๋ยวไปใจเย็นครับเดี๋ยวไป เดี๋ยวไปยิงไม่หยุดเลยครับ บีดดิ้งแล้วครับตอนนี้คุ้มกันไว้ก่อนครับ เรามาธงขาวแล้วนะทุกคนสีฟ้ากลับเข้ามายึดธงนี้ต่อครับ แหมใครจะอยู่ใครจะไปครับเราก็ไม่แน่ใจเรื่อง ticket นะทุกคน ว่าใครจะชนะนะทุกคนมันเดากันไม่ได้เลยครับตอนนี้ชนะขวัญใจครับยิงเคาะอะไรมาครับตัวนี้เห็น โอ้ยิงสู้กับคาราบิกอสครับ ชนะยิงสู้กับ ที เค โอ คาราบิกอสครับ โอ้เดอะปายแม่นมากครับเดอะปาย
ก้อนหินมีนะก้อนหินมี
คาราบิกอสดาวลงไปจากกอฟฟี่ซาลันครับ นี่ฮะกอฟฟี่ซาลันครับซัดตรงนู้นดาวลงไปแล้วครับ
ทิศสามหก
มาครับ คุณหูหมูเห็นหรือเปล่าครับ เออเรียบร้อยครับใต้ฝุ่นหกสิบสี่โดนโดนยิงเรียบร้อยครับ ไอ ซี ยู ฮอปครับเกิดอะไรผิดปกติครับเลยวิ่งกลับเข้ามาครับ มุมนี้ แล้วจะจะมาเข้ารัศมีสายตาลุงหนวดเมื่อไหร่แล้วนี่มันตรงแล้วนะกี่โมง เป๊ะไหม เปี้ยง ป้าง โป้งเป้งเป้งไม่มีเลยครับลุงหนวด ลุงหนวด ลุงหนวดตื่นยัง
เมลิ
ตื่นกี่โมง
เมลิ
โอ้ลุงหนวดจะเราหยอกหยอกครับว่าอาจจะไม่เห็นจริงครับ ข้างในสามนายเลยครับคุณโอซามะบินลาเดนบินลาจิงอะไรครับแล้วโยนน้อยหนาไปตอนนี้ ตื้มหรือเปล่า โอ้ ไอคนที่ตะโกนระเบิดอะดาวครับไอคนอยู่เฉยๆไม่ดาวอะ
ค่าผมหมดแล้ว
พาหมดแล้วนางสารครับ วันนี้ปืนจ่อเลงอยู่นะครับวางกระเป๋าครับเอาน้อยนายสักลูกนึง เอ๋ เอ๋กำแล้วจ้าเอ๋เอ๋ระเบิดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวระเบิดย้อน อืมตกใจเอาเอาแก้เขินแก้เขินอีกลูกนึง
นะเครื่องผมดาว
ลูกนึงลูกนึงลูกนึง
บูดบูด
โอ้ยอ้าว ไม่โดนครับ คณะขวัญใจเกือบตุยไปแล้วตอนนี้ จบ
เข้า
แล้วอีฟันมาอีกคนครับเจ้านายนะเชเคป่าคณะขวัญใจยิงกดลงไปดาวลงไปครับตอนนี้อ้าวเรียบร้อยครับสารส้มครับ โดนเจอคุณลิซี่เจอครับตอนนี้
ไม่มี ไม่มีของเล่นเล่นอ่ะ
มามามาประชิดประชิดเลยครับมุมนี้
ลุงคืน มีของเล่นเลย
โอ้ยเมโลดี้เชงครับยิงคุณศักดาดาวลงไปครับกันไปดีเคดีว่านอนลงไปก่อนครับโดนพิษบาดแผลไหวหรือเปล่าครับหลบยังไงดีครับโดนยิงทุกดอก อุ้ยเหลือเจอกัน บี เค เค ครับน่าจะบาดเจ็บพันแผลก่อนนะตอนนี้ มันไปครับเอาแล้วซันจิกับเดว่ารถมาอีกแล้วครับ เอา เดี๋ยวเดี๋ยวล้อไปก่อนไม่รอแล้วนะ <laughs> มันเป็นระเบิดครับมันเป็นไม้ครับเขาเรียกไม้ครับวางไว้ที่พื้นนะ แสบจริงๆครับ
โอเคโอเค
โอ้โดนไปอะรถแตกเลยกำลังดูอยู่ดีว่ารถจะมาแบบเปลี่ยนเกมหรือเปล่าครับแหมโดนไม้ไปครับตอนนี้
เอามันตอนนี้เขาก็
มาครับพล เอ ที ครับพยายามมา
ก็จะวิ่งมาเอาธงคืนนะตอนนี้
ไปไปไปวางไม้ เฮ้ยโบลิสลงมาซ่อมครับสองนายว่ายังไงเฮ้ยเจอหรือเปล่า เอา ยิงพวกเดียวกันเองครับเพียว เรียบร้อยครับยิงโบลิส เอารีบรีบไปรีบไป โอ้แต่ข้างในครับมีอาเพียวกับอารมณ์พิมพ์ครับยังมีอีกสองนายครับ ขนาดอินฟานลงมาสองแล้วนะ
อ๋อ
ไออาร์ดีโดนยิงกดยับยับครับตอนนี้จะเห็นหรือเปล่าครับมาวางไม้ได้นะตอนนี้แตกแตกอยู่ครับ
ลึกอยู่
แล้วปล่อยอินฟานมาอีกหนึ่งคนครับอารมณ์พิมพ์โอ้เจ้านายชิคเก้นโดนครับ ไออาร์ดีว่ายังไงครับ ต้องหวังว่าไออาร์ดีจะมีกระสุนครับ สองต่อหนึ่งครับ แล้วเป็นรถด้วยครับ
จิบเข้าไปเซิร์ฟ ให้ดู
ลำบากครับ ไอ ไอ ดีตานี้เหมือนจะไม่ได้เล่นเอ็กซ์แทงครับ
ได้ไหม
กระสุนน่าจะหมดแล้วด้วยครับ เหลืออารอนพิมพ์อารอนพิมพ์วิ่งอยู่
แอดบันไซ TH ดิส
ตรงแถบบนอีฟานเขาจะมาลื้อเรดิโอเรานะ
เกิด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 แฮปเกิดแฮป
โอ้แล้วยิงเรียบร้อยครับ อาร์ ดีดาวลงไปจนได้ครับอัพเพียว
แดงแดงคืออะไรครับ
ตรงแดงๆคือเขตธงครับทุกคน
ตรงนาต้องมายึดเอาคะแนน เพื่อชนะ
โอ้เลยนะครับคุณเจครับ มาครับคุณหำดำครับแล้วมาประชิดได้แล้วครับคุณเจครับตอนนี้จากแคน เค โฟร์ ซี ครับมีเดอะปายข้างล่างครับคุ้มกันอยู่แล้วมีคณะขวัญใจครับอยู่ข้างล่างครับ พันแผลอยู่ตอนนี้ครับสีฟ้ากับสีแดงครับตอนนี้ สีแดงมาประชิดได้แล้วครับตอนนี้ที่เห็นเห็นนี่ก็ประมาณสามนายครับ แล้ว ไอ ซี ยู หมอบอดอยครับปีนขึ้นมาครับยิงดีว่าหรือเปล่า เห็นหรือเปล่าครับเดว่าในมุมนี้ เฮ้ย ยิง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 กี่โมง เอ้าไม่ยิงครับแล้วขึ้นมาอย่างนี้ต้องยิงแล้วครับเดว่า โอ้เออเออเรียบร้อยครับเดว่าตกลงไปครับแต่ชุบหำดำมาได้ก่อนครับก่อนจะดาว คุณเจเกือบยิงตกจากหลังคาครับตอนนี้ และอินไฟครับสายอับดุลกับมาวิเลียสครับเข้ามาเพิ่มเติมตอนนี้จะมีรถของสารส้มเข้ามาเพิ่มครับ โอ้โห คุณชิวครับคุณชิวยิงมาครับตอนนี้โอ้เรียบร้อยครับโดนเสยมาอีก
น่าจะหลักห้าร้อยห้าสิบห้า
อาจจะมีแหบแถวสองแล้วนะครับ
ดาวลงไปเยอะเลยครับ โอ้แล้วบุกมาสเตอร์ครับจะยิงอัดบ้านครับทุกคน นี่ครับบุกมาสเตอร์ เอ้าใครยิงคอแก โอ้นอตตี้หวานเย็นครับมาขัดจังหวะครับ ดาวเลยฮะ เอามาดูตรงนี้ต่อครับ จะได้ธงหรือเปล่าครับ โอ้เดี๋ยวว่าครับชุบขึ้นมาแล้วแล้วยิงโอสมาบินลาจิ้งไปครับ เดี๋ยวไปยังอยู่ในบ้านครับตอนนี้แล้วไอซียูบอกบนดอยครับ โอ้แล้วมาชุบเพื่อนก่อนครับตอนนี้คุณดีว่า แต่แกรักเพื่อนมากครับ ไอซียูบอกบนดอยตัดสินใจโดดลงมาครับ แล้วเดี๋ยวไปออกมาด้วยเหมือนกันครับโอ้คุณหามดำครับได้มุมดีกว่ายิงเดี๋ยวไปดาวลงไปแล้วไอซียูบอกบนดอยครับแกเข้ามาเล่นเองแล้วตรงนี้ลงมาเจอหามดำ เจอเจอหรือเปล่าครับลุกขึ้นยืนมาแล้วยิงไปครับสามนัดติด มาครับคุณดีว่ากับคุณเจขึ้นมาแล้วพอดีเรียบร้อยครับไอซียูบอกบนดอยดาวลงไป แหมรักษารัวๆเลยครับคุณดีว่า น่ารักจริงๆครับตอนนี้เป็นโรหมอหรือเปล่า เยี่ยมมากครับตอนนี้ เป็นหมอในสนามรบนะครับมันไม่ธรรมดาครับต้องมีจิตใจที่กล้าหาญนะครับ ทำอะไรอ่ะ โอ้แรนเจอร์กัน บี เค เค ครับเจอรถมองเห็นครับคุณเบนจามินยิงลงไปครับ โอ้ยแล้วจรวดพุ่งมาจากทางนี้ทุกคน เหมือนโอ๊ตโอซิอุสหรือว่าวิคุงครับโอ๊ตโอซิอุสนั่นเองครับควันตุยๆอยู่ไกลๆครับตอนนี้ยิงเข้ามาจากทิศนี้ครับ รถโดนไปหนึ่งดอกครับแล้วไม่ยอมขยับครับ โดนซ้ำอีกหรือเปล่าครับโอ๊ตโอซิอุส จะโดนอีกหรือเปล่าครับรถตอนนี้ อ้าวโดนอีกดอกหนึ่งครับจากตรงไหนครับแหมควันขึ้นเลยครับตอนนี้ดอกที่สอง
เกมอะไรครับเนี่ย
เกม Squad ครับผม ไหวหรือเปล่าครับ อ้าวเรียบร้อยครับ
ดีแล้วพี่ดีแล้วดีแล้วเขาแค่เขาเขาแค่ได้ธงเฉย
โอ้คณะ สวยสวย
ดีแล้วครับดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
แล้วครับสวยแล้ว
มันมันใช้มันมันใช้นี่
ท็อปทุกอันก็ท็อปทุกอัน
ข้อปัญหานะคอมแมนไซ
เกิด ก็มาดูไทำลายนิดนึงครับ แหมค่อนข้างสูสีกันนาทีที่หนึ่งถึงสิบห้าก็ยังพัวพันกันอยู่เลยครับหลังจากนั้น ticket เริ่มห่างกันมาครับนี่ครับ แล้วมาปิดเกมนะครับเหมือนฝั่งสีฟ้าจะเสียรถไปคันสุดท้ายครับแล้วจบเกมลงไปเลยครับเกมเมื่อกี้ล่อไปประมาณสักสี่สิบห้านาทีครับ เป็นชัยชนะของอิสราเอลนะครับ